ผงชูรสที่นี่เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า det tredje kulleri det tredje kulleri ก็คือผงชูรส คนเดนมาร์กเขาคิดยังไงกับผงชูรสที่นี่ เขาไม่นิยมหรือว่าไม่สนับสนุนให้ใช้ผงชูรสแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ไม่สนับสนุนอย่างเดียว เขาบางคนต่อต้านด้วย ก็เหมือนกับคนไทยเรานี่แหละบางที บางคนเราก็ไม่กินผงชูรสเลย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่นิยมใช้แต่เขาก็ไม่ได้ห้ามใช้ก็คือมันใช้ได้ในปริมาณจำกัดเนาะแล้วก็มันก็จะมีหลายเบอร์คือมันจะมีหลายชื่อด้วย ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่กินผงชูรสเลยเนี่ยเราต้องการที่จะรู้ว่าสินค้าที่เราซื้ออาหารที่เราที่เราซื้อเนี่ยมันมีผงชูรสไหมมันก็จะมีเบอร์ที่เราบอกไปดูเเขาเรียกว่า varedeklaration มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันก็จะมีอันนึงที่เรียกว่า E nummer ก็ไปดูเอ่อ E หกร้อยจากหกร้อยยี่สิบถึงหกร้อยสี่สิบกลุ่มนี้มันจะเป็นแบบว่าคล้ายผงชูรสนั่นแหละให้รสชาติเขาเรียกว่า smageforstærker มันก็มีหลายชื่อเรียกด้วยเขาก็เรียกว่า เอ็ม เอส จี เอ่อ monosodium glutamate อย่างที่เรารู้จักแล้วก็ mononatriumglutamate เนาะโอเค อันนี้ก็อาจจะซับซ้อนนิดนึงมันเป็นศัพท์เคมีของเขาเนาะถ้าเราเรียนแบบว่าทำอาหารในในครัวเงี้ยมันเราต้องมีความรู้ด้านนี้ด้วย